บัดนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ เจ็ด ที่ข้าพเจ้านางสาวอวิกาหมดช่าง ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ สาธุ บทที่หนึ่ง ชุมนุมเทวดา สมันตาจักกะวา สมันตาจักกะวาเรสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังสุมินา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุ สัคคโมคคัง สัคเคกาเมจะรูเป คิริสิขะระตะเต จันตะลิกเขวิมาเน ทีเปรัฏเถจะคาเม ตะรุวะนะคะหะเน เคหะวัตถุมหิเขตเต ภุมมาจายันตุเทวาชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติทัตติทัตตาสันติเกยังมุนิวะระวะจะนัง สาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนะกาโลอะยัมภทันตา ธัมมัสสวนะกาโลอะยัมภทันตา ธัมมะธัมมนัสสวนะกาโลอะยัมภทันตา ต่อไปนะคะเป็นบทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ต่อไปเป็นบทสวดไตรสรณคมน์ค่ะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ มาสวดมนต์ไปด้วยกันนะคะ บทต่อไปนะคะจะเป็นบทมหาสมัยสูตรค่ะ <coughs> บทนี้จะยาวมากหน่อยนะคะ เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหรติ กปิลวัตถุสมิง มหา มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสิทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอะระหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตูหิเทวตาเยภุยเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัทโข จะตุนนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานังเอต ทะโหน เอตทะโห อะยังโขภควา สักเกสุวิหรติ กปิลวัตถุสมิง มหา มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ อิทธิปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอะระหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตูหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติ สันนิปตะ สันนิปตตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวา ภควโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยยามาติ อัทโขตาเทวตาเสยยถาปิ นามะภะ ภะละวาปุริโสสัมมิชิตัง สัมมิชิตังวา พาหังสปาเรยะ ปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเท เทเวสุ อันตราหิตาภควโตปุระโต ปาตุระหังสุอัทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกา เทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโย ปวนัสมิง เทวกายา สมาคตา อาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัน ตัตระภิกขโวสมา สมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุ สารถีวะเนตตาเนตตานิคะเหตวา อินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัทโขอปาราเทวตาภควโตสันติเก อิมังคาถังอภาสิ เชตวาขีลังเชตวาปลีคัง อินทขีลังโอหัจจะมะเนชาเตจรันติสุทธาวิมลา จักขุมะตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคมิสันติอปายภูมิง ปหายะมานุสัง เทหัง เทวกายังปริปุเรนสันติสันตีติ อัทโขภควาภิกขูอามันเตสิเยภุยเยนะภิกขเว ทัสทัสสะสุโลกธาตุสู โลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตัง ทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุง อตีตมัฏฐานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเว ภวิสสันติ อนาคตมัฏฐานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตา ภวัสสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิขิสสามิภิกขเว เทวกายานัง นามานิกิตยิสสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิเทสิสสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิตังสุนาถสาธุกัง มนสิ กโรธภาสิสสะสามีติเอวัม ภันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะ โว จะ สิโลกมนุสกัสสามิ ยัตถะภุม ยัตถะภุมมาต ตัทสิตาเยสิตา คิริคัพพรังปหิตันตาสมาหิตา ปุถุสีหาวะสัลลีวสัลลีนา โลมหังสาภิสัมพุโน โอทตมนะ สาสุทธาวิปัสสนม นาวิลา ภิญโญปัญจสเตยตวา วเนกปิลวัฏฐเว ตโตอยัมอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเน ระเตเทวกายาอภิกันตาเต วิชานาถภิกขโวเตจะ อาตัปปะมะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะสาสนังเตสัพเตสัมปาตุระหุญาณัง อมนุสสานะทัสสนัง อัปเปเกสะสะตะมัทธขุง สหัสสังอัฏฐสตริง สตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสานะมัทธสุง อัปปะอัปปะเปเกนันตมัทธขุงทิสาสัพพา ภุ ภุดาอะหุง ตันตันจะสัพพัง อภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตโตอะอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเยโวหังกิตตยิสามิ คิราหิอนุบุพพโส สะสัตสัตตสหัสสาวะยักขาภุมมากปิละวัฏฐวา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทะมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมะวตา ยักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทะมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสะสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทะมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวสสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทะมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง กุมภีโร ราชคหิโก เวปุลัสสะ นิเวสนัง ภิญโญนัง สะตะสะหัสสัง ยักขานัง ปะยิรุปาสติ กุมภีโร ราชคหิโก โสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชา ธตรัฏโฐ ปสาสติ คันธัพพานัง อาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหะโว อินทะนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุฬโหตัปปสาสติ กุมภัณฑานัง อาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหะโว อินทะ นามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณมันโตยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปัญฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหะโว อินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชา กุเวโรตัปปสาสติยักขานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหะโว อินท นามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสัง ธตรัฏโฐ ทักขิเนนะวิรุฬหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุเวโรอุตรังทิสัง จัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทันทลมานาอัฏฐังสุวเนกาปิละวัฏเว เตสัง มายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถา มายากุเวนทุเวน เวเนนทุวิ วิ รูจะวิทุโตสหะ จันทโนกาเมเสฏโฐจะกิน นุมันทุนิคันทุจะปนาโทโอปมัญโย จะเทวสูโตจะมาตลิ จินตเสโนจะคันธัพโพนะโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพรูสุริยวัชสา เอเตจันเยจะราชาโนคันธัพพาสหราชุภิโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อถาคูนา ภสานาคา เวสาลา สหตัชชกา กัมพัสสะตะราอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนา ยามุนา ธตรัฏฐาจะ จะอาคูนาคายสัสสิโน เอระเอราวัณโณ มหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคะราเช สหสาหะรันติทิพพาทิชาปคิ วิสุทธจักขู เวหายะสาเตวนะมัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสะ นามัง อภยันตทานาคราชานะมาสิสุปันนะโนเขมะมะกาสิพุทโธ สัทหาหิวาจาหิอุปัต อุปัฏฐอุปัฏ วหายันตา นาคาสุปันนาสระนะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทธังอสุราสิตา ภาตะโรวาวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชา มหาพิสมาอสุราธานะเวขสา เวปจิตติสุจิติจะปหาราโท นะมุจีสหสตัญจะภลิปุตานัง สัพเพเวโรจนามกา สันไนหิตวาภลิงเสนัง ราหุภัทธมุปาคะมุง สมโยธานิภัททันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสา สหเมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทพลาหกา วสูนังวาสโวเศโธสโกปาคะปุรินทโททเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อัฏฐาคู สหภูเทวา ชะละมะคิสิขาริวะ อะริฏฐกา จะโรชา จะ อุมมาปุพพะนิภาสิ สิโน วะรุณา สะหธัมมา จะ อัจจุตา จะ อะเนชะกา สูเลยะรุจิรา อาคู อาคู วาสะวะเนวะเนสิโน ทะเสเต ทัสสะทากายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยัสสะสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง สะมานา มหาสะมานา มานุสา มานุสุตตะมา ขิทธาปะทูสิกา อาคู อาคู มะโนปะทูสิกา อัฏฐาคู หะระโย เทวา เยจะโลหิตะวาสิโน ปะระคา มหาปาระคา อาคู เทวา ยัสสะสิโน ทะเสเต ทัสสะทากายา สัพเพ มานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยัสสะสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง สุกากะรุมมหาอะรุณา อาคู เวขะนะสา สหโอทะตะคัญยะหา ปาโมกขา อาคู เทวะวิจักขณา สะทามันตา หาระคะชา มิสสกา จะ ยัสสะสิโน ทะนะยัง อาคา ปะชุนโน โย ทิสา อภิวัสสติ ทะเสเต ทัสสะทากายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยัสสะสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง เขมิยา ตุสิตายามา กันทกา จะ ยัสสะสิโน ลัมพิตกา ลามะเสฏฐา โชตินามา จะ อาสะวา นิมมานะระติโน อาคู อัฏฐาคู ปะระนิมมิตา ทะเสเต ทัสสะทากายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยัสสะสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง สัตเถเต เทวะนิกายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน นา นามันนะวะเยนะ อาคัญฉุง เยจันเย สะทิสา สหปวุฏฐชาติมะขีลัง โอคะตินนะมะนาสะวัง ทักเขโมคะตะรังนาคัง จันทิวัง อสิตาติตัง สุพรัมรัมมาปะระมะโตจะปุตตาอิทธิมะโตสห สนังกุมาโรติโสจะโสปาคะสมิติงวะนัง สหัสสพรัมมโลกานังมหาพรัมมาภิติฏฐติอุปปันโนชุติมันโต พิสัม bhismākāyo yasassi so. Dasetthe issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti.